ค่ะ สวัสดีค่ะ ปู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 เป็นยังไงกันเนาะสมหวังกันแน่บ่เนาะ
ค่ะ ค่ะ เต็มเต็มพ่อเต็มเต็มค่ะ
เต็มเนาะมันออกทั้งลาวทั้งไทยเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ เพื่อนเนี่ยมาออก
เอาขอบคุณ FC แฟนช่องทั้งหลาย ที่คอยติดตามรับชมรับฟัง
ค่ะ
กะ ขอบคุณผู้ที่สมน้ำหนานำ
ค่ะ ปล่อย 52ออก52แล้วพ่อเนาะ
<laughs> นะครับจะว่ามันเต่งเก่งจังๆได้ทั้งเหล็กลาวได้ทั้งเหล็กไทยพี่น้องขอบคุณหลายๆ
ค่ะค่ะ บังเอิญแม่นมาพ่อหรือว่าตั้งใจแม่นพ่อ
ขอบคุณหลายๆ ฮะ โอ้ยมันก็ตั้งใจแม่นแล้วเนาะพระสิไปบังเอิญครั้งแน่ปะนั้น
ก็ได้เอา
ผู้ใดสิไปบังเอิญครั้งแน่ปะนั้นเพราะว่าเขาก็ตั้งใจที่จริงแหละมากหลายบ่เพิ่นขึ้นก่อนสองหา
อืม
ผู้นาก็เลยว่าตัดเอาบทตัวอย่างตัวแนวเด้อพี่น้องก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ถือว่า บ่เสียค่าน้ำมันถิ่มเปล่า
ค่ะ
พี่น้องที่มาที่ จังหวัดบึงกาฬเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
มาฮอดจังหวัดบึงกาฬเฮา
ค่ะ ตามต่อ
เพิ่น ฮะ
เฮาสิตามต่อเนาะพ่อเนาะที่
ตามต่อแต่ว่าขั้นแรกคือพ่อสิไปท่านไหนไปขอ
ค่ะ
เอาไปถวายท่านก่อน
เอาไปถวายก่อนเนาะค่ะ
เอาเพชรที่ยังไปถวายเพิ่นซะเลยแล้วเราค่อยหาวันใกล้ๆแล้วเราค่อยหาวันใกล้ๆแล้วเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าต้องให้เพิ่นกินอิ่มซะก่อนเด้
ค่ะ ค่ะ
ให้เพิ่นกินอิ่มเรียบร้อยแล้วก็ให้เพิ่นพักแล้วเพิ่นจะค่อยสิได้ไปทั้งไหม
ค่ะ
เข้าไปกองสลากพุ่นละ
ค่ะ
เข้าไปกองสลากเขาเอาไหมเพราะฉะนั้นพี่น้องก็คอยติดตามไปทั้งช่อง
ค่ะ
พร พารวยสุ พารวยสาวอพาเพื่อนอัศวินอาลุงแล้วก็หูนาคมหาลาภ
ค่ะ ค่ะ
นะพี่น้องติดตามไปเด้อมีซ้ำนี่ละ
ค่ะ
ช่องหลักๆที่ติดตามผู้นาคอยู่ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องติดตามไปขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รอครั้งนี้มานานแล้วพี่น้อง
ค่ะ
งวดนี้หายใจได้พี่น้องป้องไปถือกันเบิดทุกคนพี่น้อง
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเฮาฟันหางเดียวเน้นๆไปเลย
คันบ่แบบ บ่แบบ คันแม่นบ่แบบนั้นก็ว่าบ่ถึกแต่เสาหัว
บ่ถึงแต่เสาหัวแล้วค่ะ
บ่ถึกแต่เสาหัวเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้บ่ถึงแต่เสาหัวเพราะเฮาย้ำเด็ดไปแค่หางเดียวเนาะพ่อเนาะย้ำเด็ดไปแค่หางเดียว
ถึกแต่เสาหัว แมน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  เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณพี่คุณน้องเด้อบัดนี้ก็สิเดินทางกลับอุดรนี่พี่น้องเด้อ
ค่ะค่ะค่ะเฮงๆน้ำกันนะคะพี่ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวผู้ตากสินัดมือฮะ
ขออนุญาตฝากไปถึงสมนาคุณคนที่เยาะเย้ยนะว่าปล่อย 52ไป
โอ้ฝากไปสมน้ำหนาคุณเด้อ
ค่ะ
คุณที่ย่อยเย้ยผู้นาคทั้งหลายก็ได้ว่าเป็นสั้นงอกแงกว่าไปเขาสอกเขาส่งเปลี่ยนเปียวเป็นบ้าพาเราไปหาหมอแม่ความดันขึ้นฟีดขึ้นนี่ยังขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่เด้อพี่น้อง
อ่า อ่า ค่ะค่ะ
มันเป็นนานาจิตต่างกันหางจิตแต่ว่าปู่นาคพูดไปแล้วว่า
ค่ะ
อย่าไปเบิ่งที่กันนั่นต้องเบิ่งว่าเขามีความตั้งใจซ้ำใด
ค่ะ
ว่าเขาเฮ็ดจังไดแน่เขามีความตั้งใจที่อยากจะช่วยลูกช่วยหลาน
อ่า ค่ะ
เขาอยากจะช่วยลูกช่วยหลานนะพี่น้องเนาะแต่ว่าวันนี้ปู่นาคเพิ่งขึ้นไปครั้งแรก
ค่ะ ค่ะพ่อ
สมความมุ่งมั่นปรารถนานะพี่น้องเด้อ
แล้ว ค่ะแล้วที่เฮาขอไว้นี่เนาะพ่อเนาะคือว่าถ้าเลขมา52หรือว่า852แต่ว่า8กับ5 8กับ3นี่มันตัวเดียวกันอยู่แล้ว
ที่จริงแล้วเขาคุยกันจะได้เหมือนกันว่าเลข8มันจะว่าเป็นเลข3ว่าที่จริงแล้วถ้าเราเอา3มาใส่เนี่ย
ค่ะ ก็คือ3ตัวแตก
3ตัวแตกเลย
ค่ะ
3ตัวแตกเลย
บัดนี้ก็เฮาไปขอไว้นะก็คือทำถนนใหม่ให้ปู่ดำเนาะค่ะพ่อเนาะ
ทำถนนใหม่ให้ปู่ดำแล้วก็ตรงที่ปู่ไปนั่งทำพิธีน่ะ
ค่ะ ค่ะมันผุมันพัง
มันผุมันพังสิไปเฮ็ดให้เพิ่นใหม่เบิด
ค่ะ
พี่น้องเด้อสิไปเฮ็ดให้เพิ่นใหม่ สิแบกไม่อัดขึ้นเทเลอร์เทเลอร์ขึ้นไปพุ่นละกับหญ้าเผลอๆได้พี่น้องเด้อเอาซอยกันซอยกันแต่ละช่องแต่ละช่องเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ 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 ค่ะ
ภายได้หน่อยได้หลายก็สมทบทุน
ค่ะเพราะว่าเฮาฟันไปแค่หางเดียวถ้าว่าถึงนี่คือสิเป็นไปบ่ได้ให้ตัวเดียวหางเดียวออกซ้ำนะพี่น้องนะคะ
มาพี่น้อง ฟังไปแค่หางเดียว ไปบ่ได้ เนาะพี่น้องเนาะ นะเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเดินทางกลับก่อนเด้อลูกตามหลานขึ้นกันนะ
ค่ะสาธุ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวนัดกับ พร พารวยสู่พารวย
ค่ะ
อัศวินและก็ดาวรุ่งเรื่องและก็ช่องผู้นาคมาลาบเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่วัดปู่ดำพาเวสโก
ค่ะ
พี่น้องเด้อ
วัดป่าภูตะวัน
วัดป่าภูตะวันพี่น้องบ้านโคกเกี้ยงตำบลผาบิงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเลยพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะไปพบไปพ้อกันอยู่พุ่นเนาะค่ะนะ
พ่อกันอยู่บนเนาะพี่น้องเนาะเอาสบายดีครับสบายดีครับ
ไม่ใช่ค่ะไป
ไปขอ
ขอตัวดีอยู่ที่โน่นค่ะ <laughs> ค่ะ อยู่อุดรค่ะอยู่อุดรค่ะค่ะ ยังไงก็ขอบคุณพ่อปูหลายๆค่ะตามต่อค่ะพ่อค่ะสาธุสาธุค่ะ
ครับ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 
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะเฮากันรับทรัพย์เต็มๆนะคะปล่อย52ออก52ตัวเดียวเม็ดเดียวเน้นๆนะคะพี่น้องเด้อก็ดีใจกับ FC แฟนช่องเบิร์ดเปิดเลอร์ค่ะพี่น้องค่ะตามต่อนะคะ200,000แตกกันเลย <laughs> 200,000แตกค่ะFC แฟนช่องตามต่อนะคะเด้อเนื่องจากแอดได้ เว้าไว้แล้วเนาะค่ะ ค่ะแม่เว้าต่อให้ลูกนะยังบ่ครบเวลา ค่ะดีใจกับแม่ครูปู่นาคนะคะพี่น้องเด้อเนื่องจากเข้าไปขออยู่วัดภูตะวันเนาะค่ะวัดป่าภูตะวันเนาะค่ะได้เต็มเต็ม52เต็มเต็มนะคะพี่น้องเนาะค่ะ
แตกจ้า
ค่ะ
จ้าแตก252จ้า
ค่ะสาธุค่ะตามต่อค่ะที่วัดภูตะวันนะคะพี่น้องเด้อเข้าไปขอได้52ออก52ค่ะพี่น้องค่ะรับทรัพย์เต็มๆนะคะพี่น้องค่ะกะปล่อยหางเดียวเด็ดๆเนาะค่ะผู้ใดบ่ถือก็เสียใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อค่ะเอาไม่เนาะค่ะงวดนี้แอดกับพ่อปูนาคมหาราบสิเดินทางไปขอที่วัดป่าภูตะวันไม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ขอให้ FC แฟนช่องโชคดีเบิร์ดเปิดเลอค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า